มาแล้วนะครับ พี่จ่าแหลม วันนี้เป็นศิลปินเดี่ยวนะครับ ข้ามตัวเดียวแบบมาเงียบๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็เวลา 4 ทุ่มแล้วนะครับ วันนี้วันที่ 26 นะครับ มกราคม 2567 ณ บ้านคลองมหาด ตำบลท่าตะเกียบ อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ผ่านบ้านคนตามเดิมครับ เป็นทางเดินหลักของเขานะครับ โอ้ มีเสียงรถมาเร็วมากเลย แต่เขาข้ามแล้วครับ โอ้ย บางพุ่ม ไม่กลัวหมานะครับ เป็นช้างตัวที่ใหญ่มากนะครับ